คนวันนี้โดนไอ้ยักษ์ครับทุกคนไอ้ป้องไอ้ป้องกู อุ้ยอุ้ยแรงครับแรงครับ ทุกคนครับไอ้ป้องเต็มปากครับเห็นไหมเห็นไหม จะกลับบ้านแล้วครับอือหือ ท้อใจวันนี้ไม่กัดเลย ปกติท้อท้อใจนะครับ ลองไม้เดียวตุ้มเลย เรียบร้อยครับไอ้ป้อง เต็มปากดู นี่ครับ อือหือ ถ่ายถ่ายถ่ายแล้ว ดูครับไอ้ยักษ์ครับอือหือ ดูทุกคน เต็มปากครับเข้าลูกตาอุ้ยตาบอดเย้า ตาบอด ถ่ายเห็น อุ้ยดูครับไอ้ยักษ์ครับไอ้ยักษ์ ตอนนี้น่าจะโลกว่าได้นะครับผม เดี๋ยวลองปลดแล้วก็ลองถ่ายภาพนิ่งครับ หยุดคลิปแล้ว